คุณผู้ชมคะวันนี้กิพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านท่าม้าอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเรามาเพื่อที่จะพูดคุยกับเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพริกนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราสองท่านนะคะท่านแรกค่ะพี่สมศักดิ์นุชภูลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และอีกหนึ่งท่านถัดมานะคะคุณไพรัตน์ทองมาเองค่ะสวัสดีค่ะทำการเกษตรมานี่ถ้านับเป็นอายุนี่ประมาณกี่ปีอะคะ
ยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปี
ครับ
คือทำมาตลอดเลย
ครับ
การปลูกพริกนี่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างคะ
ก็มีเรื่องปุ๋ยครับ
เรื่องปุ๋ยหมายความว่ายังไงคะ
ครับ ปุ๋ยเคมีครับ
อืม
ใส่แล้วดินมันแข็งครับไม่ร่วนไม่ซุยครับ
อืมค่ะคือจากเดิมที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยเคมีที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับการปลูกพริกนั่นก็คือสภาพดิน
ครับ
สภาพดินนี่เป็นยังไงคะก่อนหน้านี้
มันดินเปรี้ยวดินมันเค็มครับ
ดินเปรี้ยวดินเค็มลักษณะของดินที่บอกว่าดินเปรี้ยวดินเค็มนี่เป็นลักษณะของเขาจะเป็นยังไงคะ
ครับ ขึ้นมันจะเรื่องครับปลูกแล้วมันจะเรื่อง
อืม
มันจะย้อยตาย
อืมค่ะทีนี้การปลูกพริกเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกษตรกรจะต้องเลือกสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือพันธุ์
ครับ
พันธุ์พริกใช่ไหมคะที่ใช้ในการปลูก
ครับ ครับ
พันธุ์ที่ใช้นี่เป็นพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์ขี้หนูทั่วไปครับ
อืมค่ะพันธุ์นี่เราต้องมีค่าใช้จ่ายในการซื้อพันธุ์แต่ละรอบนี่เยอะไหมคะ
แพงเยอะครับ
เยอะใช่ไหม
ตัวการพิษ
ลักษณะอาการของต้นพริกที่เกิดจากสภาพดินที่มีปัญหาเนี่ยต้นพริกจะมีปัญหาอะไรบ้างคะ
มีมันก็ทบไปหมดเลยครับ
กระทบเช่นเช่นอะไรบ้างคะ
ลงยัน ยอดหยิกทำให้แบบมันยอดยุบลงเนี่ย
อืมลักษณะของการเจริญเติบโตของต้นพริกนี่ถือว่าพริกไม่มีสภาพสมบูรณ์
ครับ ครับไม่สมบูรณ์
อืมพอเจริญเติบโตมาก็เหมือนกับว่าเป็นโรคใช่ไหมคะ
ครับเป็นโรคครับ
เป็นโรคที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะยอด
ยอดครับ
ยอดมันจะลักษณะมันจะเป็นยังไงคะ
มันจะยอด ยอดจะยุบลงมาครับ
ยุบลงมาหมายความว่า
ยุบลงมามันก็แบบเหี่ยวตาย
เออเหี่ยวตายใช่ไหมคะผลผลิตที่ได้ก็เรียกได้ว่า
ก็น้อยมากครับ
น้อยมาก
ครับ
จากเดิมเมื่อก่อนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ต่อไร่ครับ
ค่ะ
ต่อไร่ประมาณไม่ถึงตันครับ
ต่อไร่ไม่ถึงตันซึ่งจากปกติแล้วเนี่ย
ครับ ก็ต้องตันขึ้นครับ
อืมจากปกติจากเดิมที่เราเคยปลูกพริกมาเนี่ยปกติแล้วผลผลิตของพริกเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องได้สองตันกว่าต่อหนึ่งไร่แต่ณปัจจุบัน
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะมารู้จักกับปุ๋ยที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยผลผลิตที่ได้นี่แค่ตันกว่าๆเอง
ครับ
เรียกได้ว่าก็หัวหายไปตั้งเป็นครึ่ง
ให้ให้ไปเป็นครึ่งครับ
อืมแล้วคุ้มค่าไหมคะกับการลงทุน
ไม่คุ้มกับการลงทุนครับ
อืมแล้วการให้ปุ๋ยแต่ละรอบลงทุนสูงไหมคะ
ก็ประมาณก็เยอะเหมือนกันครับพอประมาณ
ก่อนหน้านี้ประมาณเท่าไหร่คะต่อไร่
ต่อไร่ประมาณไร่ละหนึ่งลูกครับ
ไร่ละหนึ่งลูกถั่วเฉลี่ยเป็นลูกนึงแต่ปัจจุบันทราบมาว่ามีวิธีการที่สามารถที่จะ
ปรับสภาพดิน
ปรับสภาพดินเลือกใช้อะไรคะในการปรับสภาพดิน
หรือ กรดซิลิคอนผสมไปด้วยครับ
อืม อืม
ลองก้นลุ่มมา
ค่ะ
รู้สึกว่าดีมาตลอดครับ
ค่ะเริ่มแรกนี่ไปรู้จักได้อย่างไรดูในทีวีค่ะรายการอะไรคะ
ในโทรทัศน์ครับ ครับ ช่องอะไรช่อง ช่องห้าครับ
อ่าช่องห้าก็เป็นเกษตรกรส่วนใหญ่จะตื่นเช้า
ครับ
มาติดตามดูรายการ
ครับ
แล้วปรากฏว่าพอดูรายการแล้วสนใจ
สนใจครับ
ค่ะแล้วทำยังไงต่อคะ
พอดีก็มา มีคนวิ่งผ่านนะครับเซลล์วิ่งผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาดูก็เลย
อืม อืม
มาทดลอง
ค่ะพี่สมศักดิ์คิดยังไงแล้วก็เอามาใช้เริ่มต้นยังไงบ้าง
ก็ ก็ลองก็พอทำดินเสร็จผมก็ลองก็ลุ่มเลยครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าปลูกมาก็ไม่ตายไม่อะไร
อืม
ได้ผล
คือที่ประทับใจเลยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ
เรื่องดินล้วนดีครับล้วนพรวนและล้วนดินล้วนซุยมันไม่ว่าแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะแข็งครับ
อืม อืม ค่ะปกติแล้วการปลูกพริกเนี่ยจะต้องมีการเอ่อใส่ยา เพื่อที่จะรักษาฆ่าเชื้อรา อะไรต่างๆหรือว่าปัญหาเรื่องโรคแมลงตรงนี้ลงทุนสูงไหมคะ
ก้อนเคยใช้ครับพอปีกายใช้ปีนี้ไม่ได้ใช้ใช้กรดซิลิคอนก็ไม่เป็นครับ
อืม
ดีกว่าตัวเก่าที่ผมเคยใช้อยู่
อืมจากปกติที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีทั่วๆไปนอกจากที่จะต้องมีต้นทุน
ครับ
ในเรื่องของการซื้อปุ๋ยเคมีแล้ว
ครับ
ยังต้องมีต้นทุนในการซื้อยาที่มากำจัดศัตรูพืชต่างๆด้วย
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะยาแต่ละรอบนี่ลงทุนสูงไหมคะ
สูงครับ
อืมรอบละประมาณเท่าไหร่คะ
แล้วประมาณตกสองพันบาทครับต่อไร่
ต่อไร่ก็เท่า
ที่ทั้งดงเลยครับ
อืม
ที่ทั้งแปลงทั้งแปลง
ก็แปลว่าแต่ละรอบที่พี่สมศักดิ์จะต้องลงทุนในการปลูกพริกในรอบที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องลงทุนค่าปุ๋ยหนึ่งลูกค่ายาอีกประมาณ
ครับ ครับ
สองพัน กว่าบาทลงทุนแล้วต่อไร่ก็ประมาณ สามพัน กว่า
ครับ
และผลผลิตที่ได้ก็
น้อยมากครับ
น้อยมากก็ตันกว่าๆเองแต่ปัจจุบันที่สมศักดิ์ได้มารู้จักกับปุ๋ยกรดซิลิคอนใช่ไหมคะปรากฏว่าผลที่ได้รับหลังจากที่ได้ใช้พอแล้วเป็นยังไงคะความแตกต่างที่เห็นได้
ครับ ครับ ดีดีมากครับ
ดีมากด้านใดบ้างคะพี่สมศักดิ์
ด้านดินด้านด้านต้นพืชครับ
อืม
ต้นพืชก็โอเคครับ
ด้านดินนี่คือดินเปลี่ยนแปลงยังไง
ดินล้วนดีครับ
ดินร่วนซุยขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ น้ำลดเลยมันจะชุ่มได้นาน
อืมเหมือนกับว่าดินเขาอุ้มน้ำใช่ไหมคะสามารถที่จะเอ่อมีความชื้นอยู่ในดินและนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของการเจริญเติบโตของต้นพริกถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้น
ครับ ครับ ครับฉีดยาน้อยน้อยกว่าเก่าน้อยกว่า
อืม
ทุกๆปีที่เคยใช้
ค่ะก็คือหมายความว่าต้น ต้นพริกเขาแข็งแรงลักษณะของใบที่ต้นพริกแข็งแรงนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ใบเขาจะ แบตรงครับ
อืม
ไม่ธรรมดามันจะคุ้ม
อืม ค่ะ แล้ว
สังเกต
ค่ะ นอกจากเรื่องของเอ่อที่เราปรับสภาพดินด้วยกรดซิลิคอนทำให้ดินดีขึ้นนะคะ
ครับ
ต้นพริกแข็งแรงขึ้น แล้วยังประทับใจอะไรอีกคะ
มันก็ผมจะอยากให้ใช้กันเยอะๆครับปุ๋ย
อืม
มันดีมันลดต้นทุนด้วยครับ
อืม
ประหยัดต้นทุน
สามารถ ค่ะ ที่บอกว่าลดต้นทุนนี่จากเดิมที่บอกลงทุนไร่ละประมาณ สามพัน บาท
ครับ
ตอนนี้นี่ใช้กรดซิลิคอนลงทุนไร่ละประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ครึ่งหนึ่งครับ
ครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทโอ้ก็ถือว่า
ครับ ก็ถือว่าโอเค
ประหยัดต้นทุนตรงนี้ไปแล้วเรื่องของผลผลิตล่ะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดี
ดี
ออกเม็ดดี
อืม จากเดิมที่ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วๆไป ผลผลิตได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่ถึงตัน
ไม่ถึงตันและปัจจุบันล่ะคะ
ครับ ได้เยอะครับเกินคาดครับ
เกินคาดใช่ไหมคะ
ครับ
ถือว่าประทับใจตรงนี้
ครับ
ทีนี้มีเกษตรกรหลายๆรายที่บอกว่าปลูกพริกนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่เดิมนะคะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเชื้อราทำให้โรคพริกเกิดปัญหาเน่าตาย
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะผลผลิตไม่ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนเนี่ย
ครับ
ในฐานะที่พี่สมศักดิ์ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ
อืม
ภูมิใจที่มาเจอปุ้ยนี้ใช่ไหมไม่เจอปุ้ยนี้ก็แย่นะครับ
อืม อืม
ทำกินจะแย่ลง
อืม ค่ะ มีลูกกี่คนคะ
มีคนเดียวครับ
มีคนเดียว ตอนนี้เรียนอยู่
เรียนอยู่ม
มกำลังใช้เงินเลยนะ
กำลังใช้
เมื่อสักครู่นะคะ ก็ได้คุยกับพี่สมศักดิ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติ ส่วนคนเก็บตังค์นะคะ เราก็ต้องหันไปคุยทางพี่ไพรัตน์บ้างนะคะ พี่ไพรัตน์คะ ในการลงทุนในแต่ละรอบของการปลูกพริกเนี่ย ที่บอกว่าประสบปัญหานะคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็แบบไปซื้อปุ๋ยซื้อยาแต่วืด <chuckles> ใช้แล้วก็ไม่ได้ผล <chuckles>
อืม อื ม
มันก็ต้องเหมือนทดลองลองแล้วไม่ถึงจะรู้ว่าไม่ดีก็เสียเงินไป
อืม ค่ะ
อ่า
ลองมา
ลองลอง
ลองมาโดยตลอดใครว่าอะไรดีก็ทดลอง
จ้า จ้าค่ะอ่าร้านยาให้มาก็ลองลองเลยอ่าซื้อมารู้ว่าดีเลย
อืม ต้นทุนการผลิตแต่ละรอบสูง
จ้าจ้าอ่า
ค่ะ ขอโทษนะคะ พอต้นทุนการผลิตแต่ละรอบสูงเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของการปลูกพริกเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาหนี้สินสะสม
จ้า
ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ในปัจจุบันเนี้ยถือว่าสามารถลดต้นทุนได้ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างชีวิตความเป็นอยู่
ก็ดูเห็นพริกงามก็ดูดูดีก็เออปลื้มใจแต่ลำต้นเขาก็สวยก็ติดดอกอยู่ดกดูหุ่นแล้วดกจ้ะ
อืม อืม ค่ะ คือเหมือนเมื่อก่อนที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีทั่วๆไปเนี่ยต้นพริกเขาจะเหมือนจะโตเร็ว แต่หลังจากนั้นเนี่ยเอ่อสภาพต้นพริกเขาก็เหมือนจะแห้งลงไป
จ้ะ ฝนพอฝนตกมามากเงี้ยพอกินเข้าไปวูบเลยยุบเลยแปลก
อืม ค่ะ
ไม่ไม่เคยเห็นว่าใช้ใช้ปุ๋ยตัวนี้สังเกตดูก็เออ
อ๋อหมายถึงว่าต้นเขายังเขียวเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรดน้ำบ่อย
อืม อ่า ไม่ไม่ต้องรดน้ำมากแล้วอุ้มดินอุ้มน้ำชุ่มดีหญ้างามดินร่วน
ๆอืม ค่ะ
จ้ะทำให้ ให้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 งามแข็งแรงพริกแข็งแรง
อืม ค่ะตอนนี้ก็กำลังเล็กอยู่แต่ว่าเท่าที่เราคุยกันนี่ปลูกมาตั้งแต่กี่
จ้ะจ้ะ จ้ะ อ่า
กี่เดือนได้แล้วคะพริกเนี่ยรุ่นนี้
ตกเดือนกว่าๆแล้วจ้ะ
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆอืม
แต่ความแตกต่างที่เห็นก็คืออย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
อืม อืมจ้ะ
สุดท้ายค่ะอยากจะให้แต่ละท่านนะคะได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรค่ะถึงเรื่องของการทำการเกษตรในปัจจุบันนี้ที่เกษตรกรหลายๆท่านนะคะบอกว่ายิ่งลงทุนนะคะก็ยิ่ง
อ่า อืม อืม
ทำการเกษตรแต่ละรอบเกิดปัญหาหนี้สินตามมานะคะ
อืม
ผลผลิตที่ได้ก็ไม่คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปในการลงทุนในแต่ละรอบ อยากจะให้คุณพี่สมศักดิ์ได้บอกคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรถึงการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตค่ะ
ครับ ก็อยากได้แนะนำครับ อยากให้ใช้ปุ๋ยกรดซิลิคอนลดต้นทุนด้วยครับ แล้วดินทำให้ดินดีครับ
อืม
อยากให้พี่น้องได้ใช้กัน ลองใช้ดูครับ
อืม
ดีดีมากๆครับ
ค่ะ
อืม
ในส่วนของคุณพี่ไพรัตน์ล่ะคะอยากจะฝากบอกอะไรคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกร
อ่า อืมก็อยากให้ใช้ ถึงจะทำนาทำอะไรก็ให้ใช้ได้หมดเลย
ในนาแล้วครับ
อืม
ไม่เฉพาะไร่
ค่ะ
ในนาก็ใช้ได้ด้วยค่ะดี
อืม อย่างของคุณพี่
ข้าวไม่ล้ม
ค่ะอย่างของคุณพี่สมศักดิ์นี่นอกจากปลูกพริกแล้วยังมีปลูกอะไรอีกไหม
จ้ะ จ้ะ
ก็ทำ
คะ
ทำนา
นาเป็นอาชีพครับครับ
ทำนา
จ้ะ
อ๋ออาชีพหลักก็คือการทำนาแต่ส่วนพริกนี่ก็จะถือว่าเป็นรายได้
ทำนา ก็ รายได้
จ้
เสริม
เสริมครับ
ะ
เพราะว่าพริกเขาก็จะได้เงินเร็วเนาะ
ครับ
จ้ะ
อายุการปลูกพริกในแต่ละรอบนี่ได้ประมาณเท่าไหร่คะเอ่อตั้งตั้งแต่การปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวนี่การปลูกแต่ละรอบเขาประมาณ
ร้อยกว่าวัน ร้อยร้อยกว่าวัน
ร้อยกว่าวันก็
อายุเท่าข้าวจ้ะ
อืมค่ะอายุก็พอๆกันกับข้าวใช่ไหมคะแต่ว่าที่เลือกปลูกพริกกับข้าวเพราะว่าเป็นการลดความเสี่ยงใช่ไหมคะถ้าราคาข้าวไม่ดีแต่ว่าถ้าพริกราคาดี
จ้ะจ้ะเท่ากันเท่ากัน อืม อืม
ครับ
เกษตรกรก็จะอยู่ได้
อืม
ครับ
ใช่ไหมคะตอนนี้ก็เห็นทั้งสองท่านเริ่มที่จะยิ้มออก
อืม
ครับ
เพราะว่าอาชีพเกษตรกรรมส่วนใหญ่ถ้ามีความหวังนะคะก็จะถือว่าประสบความสำเร็จนะเราก็จะยิ้มออกตอนนี้เจอตัวช่วยที่
ครับ
จ้ะ
ดีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อคิดดีๆข้อมูลดีๆนะคะในเรื่องของการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
บริษัท Fooktien Group จำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่ฝนทิ้งช่วง ไม่ต้องห่วง การปลูกพืชไร่ทุกๆ ชนิด เช่นข้าวโพด ถั่วชนิดต่างๆ ใช้หมอพืชผัก พืชไร่ชนิดน้ำ ไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี สอง สูตรให้เลือกใช้ สูตร หนึ่ง ใช้เร่งต้นเร่งใบ สูตร สอง ใช้เร่งลูก เร่งหัว ป้องกันโรค หนึ่ง ลิตร สามารถใช้ได้ถึง สิบ ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอพืชผัก พืชไร่ชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอพืชผักพืชไร่บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัท Fooktien Group จำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว ป้องกันโรคทุกๆชนิดที่จะเกิดขึ้นกับพืชผักพืชไร่ และป้องกันแมลงได้ดีเยี่ยม เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ทำนาปลูกข้าวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง ใช้หมอน้ำไม่กลัวแล้งร่วมกับปุ๋ยตราหมอข้าว สูตร แปด เจ็ด ห้า บวกธาตุรองธาตุเสริมของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามสิบ
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวนาไม่ต้องห่วงฝนทิ้งช่วง ใช้หมอข้าวชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งรวงป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำ ควรใช้ร่วมกับหมอข้าวชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอข้าวบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ป้องกันหอยเชอรี่หนอนก่อทำให้ดินดีเหมือนตอนเปิดป่าใหม่ๆ เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ดีมาก ใช้แล้วข้าวไม่ล้ม เมล็ดแกร่งน้ำหนักดี ผลผลิตเพิ่ม หนึ่งถึงสอง เท่าตัว เกษตรกรควรทดลองใช้ดู
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนปาล์มฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงใช้หมอปาล์มชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้บำรุงต้นให้ผลผลิตเร็วสูตรสองแก้ปัญหาผลร่วงผลลีบหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ฉีดพ่นแล้วจะทำให้ปาล์มออกผลทั้งปีคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอปาล์มชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอปาล์มบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาปาล์มกระเทยได้ผลดี ยังทำให้ต้นปาล์มออกลูกได้ทั้งปีไม่ขาดคอ เพิ่มผลผลิตปาล์มจาก สาม ตันเป็น แปด ตันต่อไร่ต่อปี เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนยางฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงสามารถเพิ่มผลผลิตได้โดยใช้หมอยางชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งการเจริญเติบโตสูตรสองใช้เร่งน้ำยางป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่น้ำยางจะเพิ่มหน้ายางจะนิ่มกรีดง่ายคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอยางชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอยางบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาหน้ายางตายนึ่งยางอายุ สามสิบห้า ปียังกรีดได้ดีมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเมื่อก่อนใช้จอบเปลี่ยนมาใช้ถังแทนหมอยางบวกกรดซิลิคอนตราม้าเงาเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่อ้อย ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องตกใจ ใช้หมออ้อยชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งความหวานและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมออ้อยชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมออ้อยบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวสามารถผลิตอ้อยได้ถึง สามสิบ ตันต่อหนึ่งไร่แถม ซี ซี เอส เพิ่มขึ้นมาทำให้ขายได้ราคาดีเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องกังวล ใช้หมอมันสำปะหลังชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งหัวและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอมันสำปะหลังชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอมันบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวปลูกเพียงหกเดือนก็ขุดมันขายได้เลยแป้งเยอะ สิบห้า เดือนสามารถปลูกมันได้สองครั้งเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำไม่ต้องห่วง ใช้หมอผลไม้ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งใบสูตรสองใช้เร่งดอกเร่งผลป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอผลไม้ชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอผลไม้บวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวทำให้ผลไม้ออกนอกฤดูกาลแถมออกดอกออกผลดีเยี่ยมยังทำให้มีรสชาติหอมหวานเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
หมอน้ำเซฟซอยไม่กลัวแล้ง เกษตรกรแนวใหม่ไม่ง้อฝนใช้ได้ทั้งปรับปรุงดินและบำรุงพืช
ก็มาพบกันส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตรทั่วไป พืชสวนอะไรต้องเร่งรัดพัฒนา รุ่งเรืองร่ำรวยทั่วกันเกษตรกรสุขสันต์มั่งคั่งก้าวหน้า ส่งเสริมตามหลักปรัชญาเกษตรกรทั่วลาพึ่งพาสมใจ